ดีค่ะ
ดีค่ะ
วันนี้เราจะมา
วันนี้จะ
เล่นละคร
เล่นละครสั้น
สั้นว่า
ว่า
ร้าน
รับ
ร้าน
ร้าน
ร้านรับเลี้ยงเด็กไปเริ่มเลย
เลี้ยงเด็ก
ประจำที่ค่ะเดี๋ยว คนนี้นะคะจะเป็นผู้ช่วยของเราที่จะเลี้ยงเด็กส่วนเราจะเป็นคนทำอาหาร ส่วนนั่นคือเด็กค่ะ ไปได้ไปเลี้ยงดิหนึ่งสองสามหนึ่งอ่ะเล่นบท เนี่ยทำไมไม่หัดดูแลน้องล่ะ ดูแลเด็กเลยนะ เฮ้ย ให้น้องหยุดร้องไห้สิ
จะให้
ฉันจะน้องจะกินอะไร โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำไข่เจียวก่อนละกัน โอ้ยเซไปทำให้น้องหยุดร้อง
เดี๋ยวมา ไหนจุดน้องไงจุดน้องเมื่อกี้อ่ะ
จุงน้องอยู่ไหนล่ะ
จุดน้องอ่ะ
จุกอะ
ไม่จุด
โตป่านี้แล้วนะเซฟทำไมยังหาจุกให้น้องไม่ได้อีก โอ้โห โตป่านี้และยังไม่รู้จักหาจุกยังไม่เป็นเลย
นี่จุดนี้จุด อืมพ่อ
ไข่เจียวไอติมนี่แหละ
อืมลองตี มึงก็มี เดี๋ยว กินไหมกินไหมกินไหม
เออ ฉันเก้าอี้อยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นมีเลย
เสียยังครับ
ยัง
อุ้ยไข่เตะไข่ทำไม ไข่เตะ
เสร็จละไอติมไข่เจียว เอา เอาไอติมไปให้น้อง ไอติมไข่เจียวเนี่ย อยากกินนะ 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 น้อง มากินลูกอมแล้ว อยู่กับ อยู่กับลุงเซฟอะ ขำอะไรไอ้สิ
กี้เอาไป
ใจ
เอา
ให้น้องกินสิ อย่า
ไม่
เอามาให้น้องกินนะน้องกิน
เอา
ไอเบ้
เอาเอา เอาเอา ได้
เอาไอติมมา
นี่ แดง
เอามา เซฟ เร็วๆ
ไม่ยอมใจ ไม่ได้เมื่อกี้มันคอนคอเจ็บกูขี้เจ็บกูขี้เจ็บ
ล้างขี้ให้น้องเลยนะ
ไม่ล้างล้างเองเอาขี้ไปขี้
น้องขี้แตกแล้วนะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ขี้
ฉันจะกินส้มตำ
ล้างให้หนูหน่อย
โอ้โหแซ่บ
เอ๊ะเอาเอา
แซ่บแซ่บอืมใส่พริกไปเลย ใส่ผักไปด้วย เออ
โอเคไม่ใช่แล้วขี้
อี ขี้น้อง เฮ้ยถ่ายกันดีๆดิวะ ลง YouTube นะเว้ย
เงไม่
อืมหมูนี่กรอบๆแน่เลย ไม่ใช่หมูสิ เป็นพริกใส่พริกไปอีก
ได้ใส่เข้าไปอ่ะ
อีขี้เหม็น เท่าไหร่
ลุงลุงเซฟ ลุงเซฟ
อีขี้หมา
ลุงเซฟ
ใส่
ลุงเซฟ
ใส่กระเทียมไปด้วยอี
ค่ะ
ใส่กระเทียม
ลุงเซฟไปวิ่งเล่นหน่อยสิ
ใส่กระเทียมไป
ใน
ใส่
ป้าเจ
ใส่พริกด้วย ใส่พริก ใส่ใส่กระเทียม ใส่ผัก
ป้าเจ
อะไร
ไปวิ่งเล่นหน่อยลุง
ไปเองอ่ะพี่กำลังพี่กำลัง ป้ากำลังกินส้มตำไป
ลุงไม่ยอมพาหนูไปอ่ะ
ไป
โอ๊ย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 
แสบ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 
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำผู้ชายได้ไง
เฮ้ย
เป็นใครทำผู้ชายได้ไง อ่ะ เจ๊พาพี่มาส่งมันไม่ตาย
เฮ้ย เล่นกันดีๆดิวะ
เจ๊พี่ตายแล้ว พาพี่มาส่ง
ใส่กระเทียมลงไป
แล้ว ลากพี่
ผัก
ก็ได้
พริก
เอ บูไม่ช่วยแล้วบูอ่ะ
มาแล้วใช่ไหม
เล่นกันดีๆเดี๋ยวเอ้ย ละครสั้นนะเว้ยไม่ใช่หนังตลก อะไร
อย่างบอลนี่นี่ทำไมป้าไม่พาหนูไปอ่ะ
เฮ้ยห้ามเอามาพูดทำไม
อย่าอย่า
เฮ้ย
เอออย่า
อย่าอย่าอย่าเอาคลิปใส่ปากเลย
เฮ้ยหนังนะเว้ย
ใช่หนังดิ
ทุกคนมัน
จะมา
ทุกคนมันเป็นหนังนะแต่ว่า
ป้าใจร้ายป้าใจร้าย
เอามาเลย
ป้าใจร้าย
ทำอะไรเดี๋ยวกูฉัน
นี่ไง
พ่อ
ไป
คิดถึงพ่อ
มันเป็นหนังนะเว้ยมันไม่ใช่หนังตลก
พ่อ กลับบ้านกันเถอะ พ่อกลับบ้าน
ทุกคนดูทีมงานเราดิเนี่ย อันเนี้ยชื่อเนี่ยชุดสีชมพูชื่อว่าออม ชุดสีฟ้าชื่อว่าเซฟ ส่วนเราอะชื่อว่าแจน แล้วดูพวกมันเล่น ดู อันนี้สลามนะคะ ผสมกันได้เป็นสีแบบนี้ ที่เราเคยถ่ายคลิปไปให้ดูอะ เนี่ย ส่วนเสื้อแบบเนี้ยเราถ่ายกันทุกวันเลยนะ เพราะว่าตอนบ่ายอ๋อเราจะมีนี่นะ ที่แบบถ่ายเสื้อเดียวกันหมดเลยอะคือ หนึ่งวันถ่ายห้าห้าสิบคลิป
มันหน้ามันมันเที่ยว มันเที่ยวมันเที่ยวมันเที่ยว
ไม่รู้อยาก
มันเที่ยว
ไม่รู้อย่าเพิ่ง
มันเที่ยวไปเซฟอ่ะ
น้องไปเลยอ่ะพี่จะ
อร่อยกินหน่อย
น้องตำได้ ตำไม่ได้
เอ๊ะว่าอีกใช่ไหม โอ้ยแอบเนี่ยอย่า อย่าฟาดเลยอย่าฟาดเลย มันไม่รู้จักผู้ใหญ่เลยผู้ใหญ่ตัวป่านี้แล้ว วิมันแต่เด็กพวก
ดูดิทุกคนดูทีมงานเราเล่น
โอ๊ย ทีมงานก็ ช่วยก็ไม่ได้ทำไปแต่งูช้างฉันเอาฟาดให้เลือดออกเลย
ทุกคนดูพวกมันเล่นดิมันเล่นทำกับฉันแบบนี้ ไป ไปเดี๋ยวเล่นด้วย เดี๋ยวเรานะจะจบคลิปแล้วนะคะเราจะมาเล่นหนังตลกกัน
แล้วขอเป็นแม่มั่งได้ไหม
มาใครจะมาเล่นหนังตลกยกมือขึ้น
แล้ว
มา เอาสลามไปไว้ตรงนั้น น่ะในกล่องนั้น
แค่นี้ก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ยังไม่จบ